เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง E I E I E I.
หนูต้องดูของ บี ที แล้วเปล่าอ่ะ ดูยังไงอ่ะ ดูยังไงอ่ะ มันดูยังไงอ่ะ อย่างนี้ปะอ่ะ ถูกแล้ว มา ดูของ บี ทรี บ้างนะคะ ว่าเขาอยากขึ้นเพลงอะไรกัน มา อยากรู้ ตืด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 เจนซัน
สวัสดีค่ะบี เอ็น เค สี่สิบแปด ทีม บี ทรี Jane ค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสได้ขึ้น stage เอ็นไฟว์อยากจะเต้นเพลงอะไรบ้าง
เอาจริงเดาไม่ออกอ่ะ
หลายเพลงมากๆค่ะ
เขาให้เลือกเพลงเดียว
ว่าชอบหลายเพลงมากๆอย่าง ยูกิโนแฮมเมอร์ลุยเข้าไป
อ๋อ
อยากจะเต้นท่า dolphin ชุ่มเด้งตัวขึ้นมา
โอ้
หรือ
หนูไม่คิดว่ามีคนอยากเต้นเพลงนี้เลยเนี่ย
ปรากฏการณ์รัก เพลงติดหู
เขาบอกให้เลือกเพลงเดียวอ่ะ
มากๆ แล้วก็เพลง
ได้เหรอ
อืม เพลงสุกี้สุกี้สุกี้ชอบเธอชอบเธอค่ะ
อันนี้คือ
น่ารักมากมากแล้วก็เพลงอ้อมกอดของคุณยายเอ้ยไม่ใช่คุณยาย
อันนี้คือ เลือกเพลงไหนอ่ะ อ่ะ
อ้อมกอดของยาย
ไม่ได้แล้ว <laughs> อันเนี้ยทุกเพลงแล้ว
ชื่ออยากเต้นแล้วก็ ทีมเอ็น ไฟว์ โอ ชิ
อ่ะ ยังไม่จบครับ
เอ้าก่อนทีม เอ็น ไฟว์ โอ ชิคือ Honest Man ชอบมากชอบความจริงแล้ว เรียกว่าชอบทั้ง stage เลยค่ะ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะขึ้นทุกเพลงเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเออถามไม่ได้ ทุกคนเคยดูมีมของแบบซีรีส์ Diary Tussy หรือเปล่าคะที่แบบที่แบบเป็นคำถามว่าแบบ ถ้าสมมติให้น้องเจนเลือกผลไม้ที่น้องเจนชอบ น้องเจนจะชอบผลไม้อะไรมากที่สุดคะ อืมก็ ถ้าเกิดให้เลือกได้ก็อยากจะเลือกสับปะรดค่ะ เพราะว่าสับปะรดกินแล้วก็ผิวดี แล้วก็ทำให้รู้สึกสดใสนะคะ หรือว่าจะเลือกแอปเปิลก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าแอปเปิลนะคะเป็นผลไม้ที่ดีต่อสุขภาพมากๆ สรุปน้องเจนจะเลือกผลไม้อะไรล่ะคะ ค่ะ ถ้าเกิดให้เลือกนะคะ เลือกกล้วยค่ะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> พี่เจน ไม่ได้พี่เจน แบบ <laughs> คือสมมติขอเพลงเดียวพี่เจนยกมาทั้ง stage แล้วอะพี่เจน ไม่เป็นไรนะฮะ เราไปกันต่อนะฮะ
เพราะว่าแต่ละเพลงก็ เรียกว่ามีทั้งสวยน่ารัก
อ่ะ
เซ็กซี่ แล้วก็มีความแบบ อย่างลุยเข้าไปก็มีจะมีความเท่ๆแบบ
อ่ะ
ตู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  หรือ เอ็น ไฟว์ โอ ชิ มันดี อยากจะขึ้นทุกเพลงเลยค่ะ
ได้เหรอ
ค่ะก็ถ้าได้ขึ้น stage
เอออ่ะ มามา
ของทีม เอ็น ไฟว์
ผมคิดว่าคนนี้เขาจะเลือกหนึ่งเพลงให้เราได้ครับ
นะคะ อยากขึ้นเพลงอะไร ก็ต้องตอบโดยไม่ต้องคิดเลยล่ะค่ะว่า เพลงพายุสาดซัดค่ะ ไม่ใช่ ชื่อเพลงว่า
อาราชิโน่เหรอ
อาราชิ
นั่น
โยรุนิวะนั่นเองค่ะ เกือบแล้วเกือบแล้วชื่อเพลงภาษาไทยว่า
เฮ้ยหนูว่าเพลงนี้เหมาะกับเจนนิสนะ
ถึงพิษก็ยอมนั่นเองค่ะ
หนูว่าเพลงนี้เหมาะ เหมาะ
เพราะว่าทั้งชุดแล้วก็แบบ feel เพลงท่าเต้นคือมันแบบสีดำเทๆแบบ
เจนนิส ชุด่นี้มันสุภาพไป
ฟาดๆอะไรอย่างงี้ชอบค่ะ
มันสุภาพไปแต่ได้
สวัสดีค่ะ บีเอ็น
พี่เนยเฮ้ยฮัตสึโคยปะนะ
เค โฟร์ตี้เอท ทีม บีทรี มิวริค่ะ ถ้ามีโอกาสได้ขึ้นแสดงเพลง Theater ของทีม
ปรากฏการรักปะนะ
เอ็น ไฟว์ อยากจะขึ้นเพลงอะไรใช่ไหมคะ ความจริงในเพลง เอ็น ไฟว์ แบบเนยชอบหลายเพลงมากเลยค่ะ
อันน่ะ
แต่ว่าถ้าให้เลือกเพลงหนึ่งก็จะเลือกเพลงที่
เอาเรื่องเพลงอะไร บ้านคุณยายเหรอ
ตกหลุมรักตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ฟังเลยค่ะ ก็คือเพลงเสียงหัวใจตึกตัก
นั่นฮัตสึโค
เพราะว่าหนูว่าชอบทั้งเนื้อเพลงทั้ง
ย
feeling ของเพลงแล้วก็ชอบทั้งชุดเลยค่ะ
ใช่หนูว่าเพลงนี้เหมาะ จริงๆแล้วหนูอยากเห็นพี่เนยขึ้นแคนดี้
ถ้ามีโอกาสก็อยากจะได้ลองเป็นองค์หญิงน้อยๆในชุดสีขาวสักครั้งค่ะ
มากๆค่ะเพราะพี่เนยเขามีลุคที่แบบ คาวาอี้เซ็กซี่อ่ะแล้วหนูรู้สึกว่าพี่เนยอ่ะขึ้นแคนดี้เราต้องเหมาะแน่
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท Team BIII มิวริค่ะ
ๆเออมิโอเลีย
ก็ถ้าเราได้ขึ้นแสดงใน Stage เอ็น ไฟว์ นะคะมิวริจะเลือกเพลงอะไรก็จริงๆมิวริค่ะมีเพลงที่ชอบเยอะมากๆเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเราได้เลือกเพลงเดียว
เฮ้ย ล็อกเกอร์รูมบอยเหรอไม่ไม่ไม่
ก็ มิวริเลือกเพลงเชียร์เตอร์
อ้า
แม่ ค่ะหรือว่า
เฮ้ยหนูอยากเห็นมิโอลีขึ้นเพลงนี้หนูอยากเห็นมิโอลีขึ้นเพลงนี
เทพธิดาเทเตอร์ นั่นเองค่ะ
้
ก็ทุกคนค่ะคิดว่า ใครเป็นเทพธิดา theater ใน บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ
โอ้
สำหรับมิวรินะคะคิดว่า
มิโอลี
มิวริเองค่ะ
เอ้ยน่ารักอะมิโอลีน่ารักอะ
ถ้าจะไม่ผิดนะคะ คิดว่ามิวริเป็นคนที่
อืมอืม
ขึ้น theater เยอะที่สุดใน บีเอ็น
ใช่ใช่
เคโฟร์ตี้เอท เลย
อ่าใช่ใช่อืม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 
ก็เลยอยากขึ้นมากๆคิดว่าแฟนคลับมิวริก็อยากให้มิวริขึ้นเพลงนี้ด้วยค่ะ
ใช่มิวสิกก็อยากให้มิโอลีขึ้น
แล้วก็ถ้าเต้นก็คนละแนวแบบ
จริงๆแล้วหนูอ่ะมีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นคนที่ขึ้น theater เยอะที่สุดนะฮะ
เออบีที ท่าแบบ น่ารักน่ารักหรือสวยๆอะไรอย่างนี้
แต่ไม่ได้ขึ้นเลยตอนแบบปาร์ตี้โอ้พี่แก้
สำหรับเพลงของเอ็นไฟว์ นะคะที่แก้วชื่นชอบ
วพี่แก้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 ว
จริงๆเนี่ยเพลง เอ็น ไฟว์ เนี่ยเป็นเพลงที่ค่อนข้างรู้สึกว่าติดหูมากหลายๆเพลง
อ่ะโอ้เหรอ
เพราะว่ามีทำนองที่เพราะมากๆทุกเพลงเลยนะคะ
จริงๆ เอ็นไฟว์ก็ติดหูของ
แต่ว่า มีเพลงหนึ่งที่รู้สึกว่าฟังครั้งแรกแล้วชอบทำนองแบบนี้เลย
บี ทรี นะฮะจริง
แล้วก็รู้สึกว่ามันน่ารักจั๊กจี้ดีนะคะ
ๆเฮ้ยอะไรอะเพลงอะไรอะ
ก็คือเพลงปรากฏการณ์รักค่ะ
เฮ้
เพราะว่าเป็นทำนองในแบบที่แก้วชอบเลยค่ะ
ย
ส่วนจะอยากขึ้นจะได้ทำไมก็ต้องคิดดูก่อนนะคะ
เฮ้ย
เพราะว่าถ้าเต้นทุกเพลงเนี่ยยากมากๆเลยนะคะ
เฮ้ยหนูว่า
ก็ค่ะชอบเพลงปรากฏการณ์รักมากที่สุดค่ะ
บีทรียากกว่านะ
ถ้าเกิดเคได้มีโอกาสขึ้น stage เอ็นไฟว์
เออเคส
ก็อยากจะลองขึ้นเพลงสุกิสุกิสุกิหรือว่าชอบเธอชอบเธอนะคะ
โอ้
เพราะว่าเพลงนี้เนี่ย้เป็นสไตล์เพลงที่จะ
โอ
มีน้อยใน
โอ้ my god
stage Team บี ทรี ก็เลยอยากลองปรับเปลี่ยนสไตล์ปรับเปลี่ยนอารมณ์บ้างไปเพลงที่มีความน่ารักหวานแหววบ้างค่ะ
จริงๆหนูชอบเคสเพลงแบบว่าอะไรนะ Boyfriend Cool Girl อะไรอย่างงี้มากเลยนะ
เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย stage ทีมบีทรี
จริงๆหนูว่าสกีสกีสกีก็น่าจะเหมาะกับเคสนะ
ก็จะมีความ แข็งแกร่งหรือว่าเป็นเพลงที่เราจะลุกขึ้นสู้อารมณ์ประมาณนั้น ก็เลยทำให้อยากลองปรับเปลี่ยนมาลองขึ้นเพลงมีความน่ารักบ้างค่ะ
อืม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 
ถ้าได้ขึ้นเอ็น
อืม
ไฟว์ ทีม เอ็น ไฟว์ เนี่ยขึ้นเพลงอะไรคือ
อ๋อวิริยา
อ่าบอกนะตรงนี้คือหนูอยากขึ้นเพลงอาราชิค่ะรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่แซ่บตามเนื้อหามันคือการแย่งแฟนแย่งแฟนคนอื่นใช่ปะแย่งแฟนเพื่อนอะไรเงี้ยฉันผิดฉันก็ยอมแบบคนนี้คนนี้ต้องเป็นของฉันอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันแบบมันแซ่บแล้วก็คือมันไม่สามารถทำในชีวิตจริงได้ค่ะทุกคนต้องเข้าใจ
เฮ้ย เฮ้ย พี่
หนูก็เลยแบบว่าอยากขึ้น stage เพลงนี้แบบมันเซ็กซี่ดีแล้วแบบเฮ้ยจริงๆเราก็เป็นคนเซ็กซี่ระดับหนึ่งแต่ว่าไม่มีคนรู้อะไร
เฮ้ยตลกอ่ะชอบเหตุผลนะ ดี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 
ค่ะก็ประมาณนี้แล้วกันก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็ถ้าถามว่าอยากขึ้นเพลงไหนก็คือเพลงอาราชินั่นเองแล้วก็
เออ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 น่าสนใจน่าสนใจอืมน่าสนใจ
มีเพลงที่ชุดแดงค่ะชุดแดงจำไม่ได้เพลงอะไรแต่ว่าชุดน่ารักดีแล้วก็เพลงที่เป็นชุดเอ่อ
อ่าอ่าอ่าอินเซกิแน่เลย เยาวราช
ชุดที่เป็นโปรไฟล์ของทีมทีม เอ็น ไฟว์ใช่น่ารัก
อ๋อเทเตอร์โนเมกามิ
สุดยอด
อ่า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 
ถ้าถามว่าอยากขึ้นเพลงอะไรใน stage ทีมเอ็น
พี่มินมิ น
ไฟว์ หรอคะอืมจริงๆอ่ะมินอ่ะชอบหลายเพลงของทีม เอ็น ไฟว์
ไม่เอาแบบพี่เจนนะไม่ได้นะพี่มิน
มากๆเลยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเพลงที่ฟังครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าโอ้ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็คือเพลงรักที่อยากปลดเปลื้องค่ะ
โอ้
ชอบมากเลยอ่ะตอนแรกแค่ฟังเพลงอ่ะก็รู้สึกชอบทั้งทำนองอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันมันมันคือส่วนตัวชอบเพลงอะไรที่มัน
โอ้หนูอยากเห็น โอ้หนูอยากเห็นพี่มินเต้นเพลงเนี้ย อืม
สนุกแบบโจ๊ะๆอยู่แล้วใช่ไหมคะเพลงนี้แบบค่อนข้างสนุกแล้วก็แนวดนตรีเนี่ยค่อนข้างแบบดูเป็นการ์ตูนอ่ะมันดูเป็นการ์ตูนมากๆฟังแล้วรู้สึกเหมือนเราจะแปลงร่างได้อะทุกคนพอได้มาเห็นท่าเต้นอีกอะไรเงี้ย
โจโจ เฮ้ยมันแบบ มันแอบเหมือนโคนันอยู่เหมือนกันนะพี่เพลงเนี้ย ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อ
เฮ้ยท่าเต้นคือมันชอบแบบเพลงก็สนุกท่าเต้นก็คือ
ตื้อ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 อะไรอย่างเงี้ย
joy มากแบบอยากเต้นเพลงนี้อะไรเงี้ยถ้าเกิดมีโอกาสถ้า
เต้นไอโนสตริปเปอร์ยังไงให้สนุก
จะได้ขึ้นเพลงไหนของทีม เอ็น ไฟว์ ก็คงเป็นเพลงรักที่อยากปลดเปลื้องค่ะ
มันสนุก จริงๆเหรอ แต่ไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะ บี เอ็นเค
พี่กรณ์อืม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 
โฟร์ตี้เอท Team BIII ก่อนค่ะ ถ้าถามก่อนว่าถ้าได้มีโอกาสขึ้นแสดงของ stage Theater no Megami หรือ
อ่า ทิตาโนเมกามิ
stage ของทีม เอ็น ไฟว์ นั้นก่อนอยากจะขึ้นเพลงอะไร จริงๆก่อนก็ชอบทุกๆเพลงเลยค่ะเพราะค่อนข้างติดหูนั่นเองใช่ไหมคะ
อืม
ก็เป็นเพลงที่ฟังง่ายแล้วก็ติดหูอย่างที่ทุกคนหลายๆคนบอกนั่นเอง
そうですね
แต่ว่ามีเพลงเพลงหนึ่งที่ก่อนชอบมากๆเลยค่ะ
อย่างนี้นี่เอง
เป็นความชอบส่วนตัว ชอบมาตั้งแต่ก่อนที่จะนำเข้ามาเป็น theater ของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ด้วยซ้ำค่ะ
เออ
เอ๊ะทุกคนคิดแล้วใช่ไหมคะ นั่นคือเพลงอะไร พอเดาได้ไหมคะ ตุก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 เพลงอะไรนะ
เดาไม่ได้
นั่นก็คือเพลงอาราชิโนโยรุนิวะหรือถึงผิดก็ยอมค่ะ
โอ้
ทุกคนอาจจะตกใจใช่ไหมคะว่าทำไมก่อนชอบเพลงนี้
เออหนูว่าเผลอๆถ้าเกิดสมมติพี่กรณ์อยู่ทีมเอ็น
เพราะว่า
ไฟว์ ก็น่าจะได้ขึ้นเพลงนี้นะ
เอ่อเป็นความชื่นชอบส่วนตัวค่ะ
ไม่ก็แบบ
ก่อนได้มี โอกาสไปดู stage เป็น
Locker Room Boy อย่างเงี้ย
stage ออนไลน์ของฝั่ง เอ เค บี โฟร์ตี้เอทค่ะ
อืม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 
รุ่นพี่เอเค บี โฟร์ตี้เอทนั่นเองค่ะ แล้วก็เอ่อชอบทั้งท่าเต้นแล้วก็ชอบแบบว่า
แต่หนูชอบแบบลูกเล่นของทางเอ
เหมือนแบบว่า
เค บีโฟร์ตี้แปดมากกว่านะเหมือนพอแบบ
มีแบบความเป็น inner อะไรอย่างเงี้ยถึงผิดฉันก็ยอมประมาณนี้ค่ะก็
stage บี เอ็น เคเราเล่นไม่ได้เยอะขนาดนั้นมันก็เลยแอบเสียดายหน่อย
ถ้าได้มีโอกาสแสดงก็อยากจะแสดงเพลงนี้ค่ะ
ๆอื
ถ้าได้ขึ้นเพลงเอ็น
มนิกกี
ไฟว์ หนึ่งเพ้ลงก็น้องก็อยากจะขึ้นเพลง Honest Man ค่ะ เพราะว่า
อ้า
เมโลดี้มีความแบบน่ารักกรุบกริบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
โดยที่ Team BIII นั้นมีเพลงน่ารักน้อย
้ ไม่คิดว่านิกกี้จะเลือก Honest Man นะเนี่ยโอ้ยแต่ว่าน่ารัก
มากที่ทุกคนรู้นะคะแล้วก็ อีกเหตุผลหนึ่งที่อยากขึ้นเพลงนี้เพราะว่าน้องก็เคยไปงาน Asia Festival ที่เซี่ยงไฮ้มาครั้งหนึ่งค่ะ
อ่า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 
แล้วก็ได้แสดงเพลงนี้กับรุ่นพี่รุ่นน้องโฟร์ตี้เอท
อ่าอ่า
Group ด้วยค่ะ
อ่า
ก็เลยอยากแสดงเพลงนี้ในเวอร์ชันภาษาไทยบ้างนั่นเองค่ะ
อืมอืม
สวัสดีค่ะบี
พี่แพนด้า
บี ทรี Panda บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เองค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสได้ขึ้น stage ของ เอ็น ไฟว์ นะคะ จะเลือกขึ้นเพลงอะไรแล้วว่าเพราะอะไร ถ้ามีโอกาสขึ้นจริงๆ นี่คืออยากขึ้นทุกเพลง อยากขึ้นทุก stage เลย เพราะว่ารู้สึกว่าชอบขึ้น stage มากๆอ่ะกลับมาที่คำถามเหมือนเดิมนะคะ
อืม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  อืมอืมอืม
ถามว่าจะเลือกเพลงอะไรใช่ไหมคะ ขอเลือกเพลง Inseki no Kakuritsu ค่ะ
โอ
หรือชื่อไทยว่าปรากฏการณ์ความรักนะคะ
้ โอ้น่ารักจังเลยอืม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 
ก็ชอบเพราะว่าตั้งแต่เมโลดี้ทั้งชุดหลาย ๆอย่างเลย
อื
ที่สำคัญเนี่ยเมโลดี้ชอบมากคือมันร้องประมาณว่าช่างไม่น่าเชื่อว่าจะพบ
ม
มันดูเป็นเมโลดี้ที่สดใส
ใช่ ใช่ เออเป็นเมโลดี้ที่น่ารักเนาะ
พูดถึงเหมือนกับ การที่มันดูมันความแบบปุ๊บอะไรที่มันเหมือนแบบรักแรกพบอะเออ
เออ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 
ก็ ถ้ามีโอกาสก็สักครั้งหนึ่งก็ดีนะคะ
เออน่ารักอ่ะ
<laughs> ยังไงก็ทีม เอ็น ไฟว์ สู้ๆนะคะ
โอเค
ทีม บี ทรีเราก็สู้ๆเหมือนกัน
ชูๆเหมือนกันนะครับเอ้ยน่ารัก
ขอบคุณนะคะ
What if ถ้าได้ขึ้นแสดงใน stage ทีม
จิ๊บ
เอ็น ไฟว์ อยากจะขึ้นแสดงเพลงอะไร จะบอกเลยนะคะว่าจิ๊บอยากขึ้นหลายเพลงมาก
ว่า
เพราะว่าในช่วงที่เราได้เป็น
เอาเพลงเดียวเพลงเดียวไม่ได้นะ
roommate กับพี่เป้นะคะ เราก็โดนตกหลายเพลงมากเลยค่ะซึ่ง
เนี่ยแล้วสองคนเนี้ย ก็อยู่ด้วยกันใช่ไหมแล้วก็แบบผัดกันเรียนรู้
หนึ่งเพลงที่เราโดนตกนะคะ ก็คือ ฮัตสึโคโยโคนิจิวะนะคะ
โอ้
หรือว่าเสียงหัวใจตึกตักนั่นเองนะคะ
อืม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 
ซึ่งบอกเลยว่าตอนเราอยู่ทีม บี ทรี นะคะ เราก็มีเป็นฮัตสึโคยเหมือนกันแต่ว่าเป็นคนละแบบกันนะคะซึ่ง
ใช่ใช่ฮัตสึโคย แล้วเวลาคุยแล้วมันจะแบบสับสนมากแบบเนี่ยชอบเพลงฮัตสึโคยมากเลยแล้วเวลาพูดกับทีมบีทีเขาก็จะ
เราก็อยากขึ้นเพลงนี้มากค่ะแต่อีกเพลงหนึ่งที่อยากจะขึ้นนะคะ ก็คือ
เข้าใจว่าเป็นฮัตสึโคยของเขาอะไรอย่างเงี้ย
I Love Story หรือว่า รักที่อยากปลดเปลื้องนะคะ
อืม
คือคือแบบว่าพูดเพลงนี้ก็จะรู้สึกแปลกๆหน่อยแต่ว่า คือเพลงมันมีเสน่ห์แปลกๆนะคะ ก็อยากขึ้นนะคะพี่เป้นะคะฝากด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะ
<laughs> ในขณะที่มินพี่มินมินบอกว่าเพลงนี้มันสนุกจิ๊บบอกว่ามีเสน่ห์แบบแปลกๆนะฮะ
สวัสดีค่ะ บี เอ็นเค
เออเปียม
สี่สิบแปดทีม บี ทรี เปี่ยมนะคะ
อ่ะฮะ
ก็กับคำถามนี้นะคะ What if ถ้าเกิดได้ขึ้นทีม เอ็นไฟว์เนี่ยจะอยากขึ้นเพลงไหน
อ่ะฮะ เลือกเพลงอะไรอืม
ซึ่งส่วนตัวของเปี่ยมแล้วนะคะ เปี่ยมชอบเพลง Locker Room Boy มากค่ะ
โอ้
Center เพราะว่า
ใช่หนูก็อยากขึ้นเพลง Locker Room Boy เหมือนกัน
ความชอบส่วนตัวชอบพี่ปูเป้ด้วย แล้วก็
เออ
ชอบพี่ปูเป้ใน stage นี้มากก็เลยอยากขึ้น
ใช่ใช่หนูก็ชอบพี่เป้ stage นี้มาก
ด้วยค่ะใช่ แล้วก็เพลงมันติดหูมากค่ะ
อืม
แบบ Locker Room Boy
ใช่ ใช่
Room Boy อะไรอย่างเงี้ยแบบสัจจังชอบ ร้องเพลงนี้ให้ฟังบ่อยๆ ก็เลยแบบติดหูมากๆค่ะ แล้วก็เลยเป็นเพลงที่
เออใช่ใช่เพลงนี้ติดหูจริง
ชอบที่สุดใน stage ทีม เอ็น ไฟว์ ค่ะ ก็เลยอยากขึ้นค่ะ
Locker Room Boy
เย้
อ๋อพี่เชอร์
ค่ะถ้าเกิดว่าเชอสามารถได้มีโอกาสขึ้น
อ่ะฮะ
stage เอ็นไฟว์อยากเลือกเพลงอะไรเพราะอะไรอะคะถ้าเพลงที่ชอบมากๆน่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อร้อยเมตรตื้อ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 อะไรอย่างเงี้ยจริงๆเพลงอื่นก็ชอบนะคะแต่เพลงนี้ค่อนข้างแบบชอบดนตรีชอบสไตล์เพลงมันแล้วรู้สึกสนุกดีแบบ
เออเออน่าสนใจน่าสนใจ โอ้ โอ้โอ้ข้ามไปถึงข้ามไปถึง เออเออ โอ้
ปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ย
ข้ามไปถึงข้ามไปถึงข้ามไปถึง
นั่นชอบแล้วก็ชอบท่าเต้นมันตื้อตื้ออะไรเงี้ยพร้อมเพรียงกันดีค่ะ
เออ โอ
นอกจากนั้นถ้าเป็น
้
unit ก็อยากขึ้น Locker Room Boy เพราะว่าอยากเล่น
มันพร้อมแค่ stage แรกเท่านั้นแหละพี่เชอร์
Lacoste ค่ะ
อ๋อ เออเออเออ
แล้วก็ตอนที่ไปดูที่ญี่ปุ่นนะคะตอนตอนที่มีโอกาสได้ดู
อืมอืมอืม
stage นี้ค่อนข้างประทับใจเพลงนี้มากเลย
อ่า
เจอโอเมกุจังขึ้นเพลงนี้ด้วย
อ่า โอเมกุซัง
ก็เลยอยากอยากลองเต้นเพลงนี้ดู
อืม
จริงๆเพลงอื่นๆก็อยากเต้นจริงๆไล่ได้ ฟังชอบทุกเพลงเลยอะแบบทุกเพลงมันมีความสนุกสนานแตกต่างกันบางเพลงก็เซ็กซี่บางเพลงก็
อื ม เพราะงั้นทุกคนต้องดูให้ครบทั้งสอง stage แล้วนะฮะ
แบบว่าน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็ ถ้ามันได้ก็อยากขึ้นหมดเลย
<laughs> อยู่กับพี่เจนนะฮะ
แต่ถ้าดีที่สุดนะคะ
อยู่กับเจนซังนะฮะ
ได้นั่งดูเพื่อนๆเอ็นไฟว์ พี่ๆน้องๆ เอ็น ไฟว์ เต้นค่ะ จะ happy มากเลย
เนี่ยมันเป็นความสนุกเป็นกิมมิคของแบบทั้งสองทีมนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าถามว่าถ้ามีโอกาสได้ขึ้นแสดงใน
พี่มายู
stage ของทีมเอ็นไฟว์เนี่ยจะเลือกแสดงเพลงไหน
เออหนูอยากรู้โอ้ยหนูอยากรู้ของพี่มายูอ่ะเออ
มายูต้องเลือกเพลงนี้แน่นอนค่ะ ทายถูกไหมคะ
อาราชิเหรอ
ถูกต้องค่ะ พระจันทร์เสี้ยวค่ะ
พระจันทร์เสี้ยว
เพราะว่าเป็นเพลงที่ได้ขึ้นไปโซโล่
โอ้ โอ
ร้องนะคะ
้
แบบคนเดียวบนเวทีรู้สึกว่า
โอ้ น่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจ
เออเป็นอะไรที่อยากลองสักครั้งในชีวิตของการเป็น บี เอ็นเค
น่าสนใจมาก
โฟร์ตี้เอท นะคะแบบว่าอยากลองขึ้นไปร้องเพลงโซโล่บน stage theater สักครั้งหนึ่งค่ะ
โอ้น่าสนใจ มากเอ้ย
คิดว่าคงเป็นอะไรที่ fulfill มากๆก็
หนูอยากเห็นพี่มายูขึ้นพระจันทร์เสี้ยวเออน่าสนใจมากน่าสนใจมาก
หวังว่าจะมีโอกาสได้ลองนะคะ
เออ
สวัสดีค่ะบี
อ่ะปันสิกร
เอ็น เค โฟร์ตี้เอท Team บี ทรีปันค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสได้ขึ้น stage เอ็นไฟว์
บ้านคุณยายไหมปัน
อยากแสดงเพลงอะไรใช่ไหมคะก็
เฮ้ยอยากขึ้นเพลงอะไร
จริงๆแล้วถ้าเป็นเพลงที่หนูชอบเลยจริงๆ คือเพลง Candy ค่ะ คือหนูเป็นแฟนคลับมิมิโกโมะนั่นเอง
โอ้ เฮ้ยเราอยากเห็นปันใส่ชุดนะแคนดี้อ่ะ
หนูชอบมิมิโกโมะแล้วก็เพลงของมิมิโกโมะด้วย ก็ชอบเพลง
เฮ้
Candy ค่ะ แต่คิดว่า
ย
มันไม่น่าใช่ทางเราที่เราจะไปหยิบลูกอมมาเม็ดหนึ่ง
เฮ้ ย มันได้
ค่ะ ก็เลยเอาเป็นเพลงผู้สาวไบเกอร์แล้วกันค่ะคิดว่าน่าจะใช่ทางแล้วก็คิดว่าแฟนคลับหนูก็น่าจะอยากเห็นห่
ปัน อ้า ใช
นูเต้นเพลงนี้ค่ะ ก็ชื่อเพลงของมันก็คืออาราชิโนะโยรุนิวะนะคะถึงผิดก็ยอมค่ะคิดว่า
เอาจริงปันขึ้นเพลงไหนแฟนคลับก็อยากดูเชื่อเราก็อยากดู
น่าจะ เป็นแนวหนู
เอ้ย
ค่ะ ก็เลยคิดว่าถ้าได้มีโอกาสขึ้นก็อยาก
เขินเฉยเลยอ่ะ
ขึ้นเป็น unit นี้นะคะแต่ว่าถ้าสมมติโดยรวมเลยถ้าสมมติว่า
เหมือนแบบ เหมือนตอนที่แบมพูดถึงเพลงโอชิเบะ
บี ทรี นะคะ สามารถ
ปันแคนดี้ก็ดีนะ
ขึ้น stage เอ็นไฟว์ ได้หมด หรือว่าขโมยเพลงมาได้เพลงหนึ่งนะคะ ก็อยากขโมยเพลงทีม เอ็น ไฟว์ Oshi ค่ะ ก็คิดว่าเป็นเพลงที่
ปันสิกรเตรียมขโมยเพลงแล้วอ่ะ
ที่สามารถเล่าเรื่องราวของ character ของทีมได้ดีค่ะ ก็คิดว่าทุกคนจะได้เห็นแบบว่า character ของทีมโดยรวมของ
อ๋อยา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 เออเออเออใช่
บี ทรี ด้วยรวมไปถึง character ของแต่ละคน แล้วก็คิดว่า
อืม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 
อย่างที่เห็น เอ็นไฟว์ เขาก็จะแบบว่า เปลี่ยนธีมหรือว่า
ไม่ได้ตั้งใจจะเปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยนธีมว่าจะเป็นอาชีพอะไร
มันเปลี่ยนไปโดยธรรมชาติปัน
หรือว่าจะเป็นแบบกิจกรรมอะไร
หลังเวทีทั้งนั้นเลย
เพื่อที่จะทำท่าทางใช่ไหมคะคิดว่าแบบมันน่าจะสนุกดีแฟนคลับก็น่าจะไม่เบื่อค่ะ
ไม่ได้เตรียมมาก่อนเลย อ๋อ
ก็น่าจะเป็นสองเพลงนี้ค่ะทีม
สนุกก็ได้
เอ็น ไฟว์ Oshi แล้วก็อาราชิครับ
เออ
แต่ว่าก็ยังชอบ Candy อยู่นะ แล้วก็ชอบพระจันทร์เสี้ยวด้วย แล้วก็ชอบหัวใจตักตึกตึกตักด้วย
เอะ อ่ะหนูว่าปันคนสุดท้ายแล้วแน่เลยเหมือนพี่เจนอ่ะ
ชอบเยอะมาก เอ็น ไฟว์ Fighting
อ่ะน่ะคนสุดท้ายแล้วจริงด้วย เนี่ย เอ็น ไฟว์ เราตอบตรงโจทย์เกินไปเราต้องแบบเราต้องตอบแบบเขาน่ะ เออเออน่าสนใจมากอืมน่าสนใจมากน่าสนใจมากๆดีมากดีมากน่าสนใจสุดๆเลยเราไม่มีอะไรจะดูกันแล้วนะฮะไหนก็ไหนไหนแบะไหนไหนก็ไหนไหนมาเรามาไปกันเลยดีกว่าไปบ๊ายบายทุกคน
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.